สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคน ครูชื่อนางสาวธนัญชนกแสนจันทร์ชื่อเล่นครูแต้วค่ะ เป็นหัวหน้าสายชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า และเป็นครูประจำชั้นชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสามค่ะ เราจะมาพบกันในวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป ห้า ค่ะ ในช่วงนี้นะคะ ประเทศไทยได้ประสบกับปัญหาโรคโควิด สิบเก้า จึงทำให้การเรียนการสอนล่าช้าออกไปค่ะ และทางรัฐบาลนะคะ หรือกระทรวงศึกษาธิการได้จัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม หรือ ดี แอล ที วี นะคะ ครูขอฝากให้นักเรียนได้ทบทวนแบบฝึกหัด ตามการเรียนการสอนของ ดี แอล ที วี ดังนี้ค่ะ หนึ่ง แบบฝึกวิชาภาษาไทย สอง แบบฝึกวิชาคณิตศาสตร์ สาม แบบฝึกวิชาวิทยาศาสตร์ สี่ แบบฝึกวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และ ห้า แบบฝึกวิชาภาษาอังกฤษค่ะ นอกจากนั้นยังมีแบบฝึกทบทวนการอ่าน คือบัญชีคำพื้นฐานและ Word Bank ค่ะ แล้วเราจะมาเจอกันเมื่อสถานการณ์ปกตินะคะ บ๊ายบาย
Hello student, welcome to พี ไฟว์ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ คุณครูกรณิกาเจริญวานหรือคุณครูแนทค่ะ เป็นครูประจำชั้นห้องเรียน เอ็ม อี พี ป ห้าทับหนึ่ง ซึ่งในภาคเรียนนี้คุณครูจะสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ หนึ่ง เราจะเรียนด้วยกันอยู่ทั้งหมด สาม เรื่องนะคะ ได้แก่ conversation past simple tense แล้วก็ comparison ค่ะ แล้วพบกันเร็วๆนี้นะคะ I'm waiting to see you. Bye.
สวัสดีค่ะ คุณครูวินิตาสร้อยเพชรประภานะคะ หรือคุณครูปอค่ะ คุณครูเป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับสองห้อง ไอ อี พี ค่ะ แล้วก็เป็นคุณครูประจำวิชาภาษาไทยนะคะ ในช่วงนี้ก็อยากฝากให้เด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆของภาษาไทยนะคะ ด้วยกัน ห้า สาระการเรียนรู้นะคะ ได้แก่การอ่าน การเขียน การฟัง การดู การพูด หลักภาษาการใช้ภาษา และวรรณคดีวรรณกรรมค่ะ แล้วก็ฝากเด็กๆนะคะ ได้เรียนรู้วรรณคดีสองเรื่อง ได้แก่เรื่องสังทอง แล้วก็เรื่องรามเกียรติ์ค่ะ อย่าลืมนะคะ ไปหาคลิปวิดีโอที่เป็นการ์ตูนแอนิเมชันหรือจะเป็นคลิปต่างๆ ที่เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสังทอง แล้วก็รามเกียรติ์ค่ะ แล้วพบกันตอนเปิดภาคเรียนนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีครับ ครูชื่อคุณครูวรพัฒน์หนองภักดีนะครับ หรือจะเรียกสั้นๆว่าครูอาร์ตนะครับ ครูเป็นครูประจำชั้นป ห้าทับสี่นะครับ ปีนี้ครูสอนอยู่สองรายวิชานะครับหนึ่งคือคณิตศาสตร์นะครับ วิชาที่สองคือการงานอาชีพนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับ ก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ตอนเปิดเทอมแล้วมาสนุกกันนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูอโนชาจักรแก้ว เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าทับห้า รับผิดชอบสอนวิชาสังคมศึกษาและวิชาประวัติศาสตร์ค่ะ สำหรับวิชาสังคมศึกษาเราจะเรียนเนื้อหาเกี่ยวกับศาสนา หน้าที่พลเมือง เศรษฐศาสตร์ และภูมิศาสตร์ค่ะ ส่วนวิชาประวัติศาสตร์เราจะมาพบเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเทศไทย ได้แก่อาณาจักรอยุธยาและอาณาจักรธนบุรี แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูยุวธิดาโสภาล่านะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าครูอ้อยนะคะ เป็นคุณครูประจำชั้นป ห้าทับหกนะคะ สอนในวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ซึ่งในเทอมหนึ่งนะคะ เราจะมาเรียนกัน สี่ หน่วยค่ะ หน่วยที่หนึ่งนะคะ เป็นเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ หน่วยที่สองนะคะ เป็นเรื่องของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมค่ะ หน่วยที่สามนะคะ เป็นเรื่องของแรงในชีวิตประจำวันค่ะ และหน่วยที่สี่นะคะ เป็นเรื่องของพลังงานเสียงค่ะ เรียนวิทยาศาสตร์ไม่น่าเบื่ออย่างที่คิด แล้วมาเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ครูวลัยวรรณโพมหาสนะคะ ครูรับผิดชอบสอนวิชาภาษาไทยค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านฝึกเขียนสม่ำเสมอนะคะ เปิดเทอมพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน คุณครูวลิสาเลิศศิรินะคะ หรือนักเรียนจะเรียกง่าย ๆ ว่าครูโยก็ได้นะคะปีนี้ครูได้รับมอบหมายให้มาสอนวิชาศิลปะและการงานอาชีพป ห้า นะคะ ในวิชาศิลปะเราก็จะเรียนด้วยกัน สาม สาระหลักนะคะ ก็มี หนึ่ง ทัศนศิลป์ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับการวาดภาพระบายสี งานปั้น งานพิมพ์ภาพนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมซื้ออุปกรณ์เตรียมตัวไว้ให้พร้อมนะคะ สาระที่สองก็จะเป็นดนตรี ครูก็จะสอนเกี่ยวกับการขับร้องเพลง การเต้นนะคะ ส่วนสาระสุดท้ายก็จะเป็นนาฏศิลป์นะคะ ก็จะได้รำนะคะ อีกวิชาหนึ่งกอทนะคะ นักเรียนก็จะได้เรียนเกี่ยวกับการทำอาหารงานบ้านงานอาชีพนะคะ ก็เดี๋ยวเปิดเทอมเราได้เจอกันแน่นอนตอนนี้เราก็เรียนทางออนไลน์ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูกฤษณาพิรามนะคะ ชื่อเล่นชื่อคุณครูพัฒน์บางคนอาจจะคุ้นเคย แต่เราจะมาเจอกันในพิธีกรงานกิจกรรมต่างๆ เฮ้ย ไม่ใช่ งานกีฬาสีไม่ใช่ป ห้า แล้วเราจะมาเจอกันในวิชาเทคโนโลยีนะคะ นักเรียนจะไม่เรียกว่าวิชาคอมพิวเตอร์ แต่เราจะเรียกว่าวิชาเทคโนโลยีนะคะ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย
大家好，老师叫孙静怡，当汉语老师，老师教小学五年级，很高兴认识你们。สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน คุณครูชื่อรัชนูบุญกว้างนะคะ เรียกสั้นๆ ง่าย ๆ ก็คือเหล่าซือก้อยค่ะ เราอาจจะเคยเจอกันมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนเปิดเทอมเรามาเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย 再见。
Hello everyone. Good to see you. My name is Teacher Emma. I'll be your English teacher online for grade five I E P. See you in our next lesson. Bye-bye.
Hi kids, good morning. I'm John Mark Damio, or you can call me Teacher J M. I'm teaching Mini English Program Primary five. I'm happy and excited to see you all soon. Bye!